สวัสดีครับ ก่อนที่จะชมวิดีโอของเราก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอให้กด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ และช่อง YouTube ของเรา เราจะมีคลิปที่น่าสนใจมาให้ท่านทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวิหารครับผม สวยงามครับ มีรูปปั้นขี้ผึ้งหลวงปู่มั่นนะครับ มีหลวงปู่สวงครับ เป็นดอกไม้ที่ทางผู้ศรัทธาขึ้นมาจัดถวายสดๆเลยครับ นู่นหลวงปู่เทพครับผม บรรยากาศภายในครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศบนอ่างขางเชียงใหม่ ขณะนี้ เวลา 21:30 ครับผม อันนี้ก็วันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 บรรยากาศบนสถานปฏิบัติธรรมสวนทิพย์โลกอุดรครับ แล้วก็จะมาเตรียมงานผ้าป่ากันวันพรุ่งนี้ นี่บรรยากาศหนาวมาก เราจะพาเดินชมวัดกันครับไร่ในฝันสวัสดีครับ เป็นบรรยากาศรอบกองไฟ ครับบนวัดของเรา โอเค เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างบนครับผม สวยมาก บรรยากาศ ทางขึ้นครับผมตอนกลางคืน นี่ก็อยู่ราวๆ20 กว่าองศาครับ ใครที่มาเที่ยวอ่างขางก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบปฏิบัติธรรมก็เรียนเชิญได้เลย นี่บรรยากาศ ทางขึ้นมาบนวิหาร จะพาเดินชมวิวรอบ ตรงนี้เรียกว่าลานธรรม ลานปฏิบัติธรรมครับ สวยครับ เดินหลบมาตรงนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นการ ผ้าป่ามี การอัญเชิญพระโมคคัลลานะพระสารีบุตร พรุ่งนี้ก็จะทำการบวงสรวง ครับ ข้างบนนี้ก็เป็นพระพาของพระ นเรศวรกับพระเจ้าตากครับ จากต้นโพกับต้นขนุนครับ อายุหลายร้อยปีครับผม ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกครับ มองลงไปที่โครงการหลวงครับอ่างขาง โดยบริเวณรอบจะเป็น สวนท้อสวนไหนครับ บรรยากาศโดยรอบ ของเรา สถานปฏิบัติธรรมนี้สงบครับผม ไม่มีไฟฟ้าจากภายนอกเข้ามา นี่เราใช้เครื่องปั่นไฟครับ ไฟที่ท่านเห็น ก็สักดึกๆ ให้ญาติโยมที่มาจากทางจันทบุรี พักผ่อนกันแล้วก็จะดับไฟ หลังจากนั้นก็จะไม่มีไฟจนเช้าครับ ใครที่ สนใจปฏิบัติธรรมและ ชอบความสงบ มาเที่ยว อาจจะเที่ยวเชิง เขาเรียกยังไงนะ ธรรมชาติ สบายสบาย มาบนเชิญวันนี้ได้นะครับ อากาศสบายสบายครับ <coughs> ไม่กี่องศาครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ญาติโยมกำลังสนทนาธรรม กับทางหลวงพ่อครับ <coughs> ครับผม มาสู่กัน นี่หลวงพ่อจักรีครับ เจ้าอาวาส ครับ นี่ก็เป็นห้องที่เราใช้ทำการสวดมนต์ทำวัดครับ สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะพาท่าน เดินลงข้างล่างกัน เมื่อกี้ขาขึ้นแล้วทีนี้ขาลง สวยมาก พญานาคที่เห็นนี้ใช้เวลาปั้นโดยช่าง คนเดียวเป็นเวลา 4 กับ 5 เดือนกว่าจะแล้วเสร็จ ใช้ช่างแค่1คนครับ สวยมาก <coughs> ที่เห็นนี้คือโรงครัวของวัดครับ โรงครัว ครับ โอเคครับ <laughs> บรรยากาศดีนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำครับ เห็นอยู่นี่เป็นบริเวณนี้เป็นหินทั้งหมดเลย ใช้การทุบหินขึ้นมาสร้าง แทนการใช้อิฐ ครับ ที่ท่านเห็นรูปโครงกระดูกนั่งบนดอกบัวหงอยดอกบัวคว่ำเรียกว่า อนัตตาครับ ไม่ว่าหญิงหรือชายก็สามารถบรรลุธรรมได้ครับ ขอให้ปฏิบัตินะครับผม ส่วนภาษาจีนคำนี้ ฉางแปลว่าฌานการทำสมาธิ การทำสมาธิการทำฌานก็ ในมรรคมีองค์8ก็มรรคตัวสุดท้ายครับผม สัมมาสมาธิ บรรยากาศกำลังสวยครับ ครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวก็เรียนเชิญที่นี่ได้ครับสถานปฏิบัติธรรมสวนทิพย์โลกอุดรครับ สวัสดีครับ